สิเฮ็ดหยังกินวะ
จะทำแกง แกงอะไรนะเหนียวหรืออะไรที่ซื้อมาเมื่อวานนี่เหนียวใส่หน่อไม้ดอง
มีทั้งเหนียวทั้งเขียด จะ
เขียดหมกแล้วเขียดเขียดหมกแล้ว
ทำไปแล้วบ่โอ้หมด กิน เช้าเที่ยงหมดไปแล้วบ่
ยังมีอยู่แต่
อืม
แต่เสร็จแล้วไงสุกแล้วไง
อันนี้จะทำแกงเหนียวเนาะใส่อะไรบ้างนะ
อืมอ่ะ
เอาไม่สมจักจังหน่อยบ่
สุมไฟขึ้นให้มันเดือดเดือดเดือดแล้วเธอก็ไปเอาอันนั้นมา
อืม ใส่เลยเนาะได้ที่แล้ว
เอามือซาใส่ล้างสองล้างสองน้ำแล้วล่ะ
อืม บอก อุ้ยโพอีเบะปูเหนียว
เหนียวบ้านฉัน บ้านฉันเรียกแมงหน้างาม <laughs> แมงหน้าหน้ามันงามงามไง
โพ อืม แมงหน้างำเหรอ
แมงหน้างาม
อย่าเฮ็ดหน้างอคือจังแมงหน้างำอะไรที่มนแคนว่าหั่นบ่
เออ ดูดูเออเลือกเลือกขี้เคียงเนี่ยเอาก่อน
หึ
เลือก
นี่บ่
เบิ่งเบิ่งขี้
อย่าหน้างอคือแมงหน้างำ ยามคือลายบ่หยังมนแคนว่าเพลงมันนะอืม
เออนั่นแหละนี่แหละแมงหน้างาม
บ่ เฮ้ยเหนียว
ทางสกลนครนครพนม
เหนียว
เอิ้นว่าเหนียวเหนียวเหนียว
นี่ เหนียวละบ่เหนียว ก็สิมาหน้างอคือแมงหน้างำยามฝนตกไหมบ่
เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ
หลายนี่ เหนียวละบ่เหนียวบ่เอ้า
เอาเธอไม่เลือกขี้เหงื่อออกก่อนบ่ไม่มีขี้เหงื่อบ่
ก็คือซาลาไปน้ำแล้วไม่ใช่เหรอ
เออแต่ว่าก็เลือกออกอยู่เหมือนกัน
โอ้ไฟเกือบลุก แรงแหงดีบ่เธออืม
จับหู
นี่เป็นของแท้ไงอืม ของจริงฟืนแท้ ไฟเต็มร้อยซาวบ่
ของแท้เนี่ยของแท้
เหมือนหนุ่มขึ้นอีกปียี่สิบเจ็ดปีนี่บ่ อืม เหนียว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 นี่
แล้วก็ไปเอาทัพพีมา โลน
โอ้อยากแรงเกินไปหรือเปล่า นี่เอฟเฟกต์ด้วยต้องมีควันใช่ไหม
ใส่ครบแล้วเดี๋ยวไปเตรียมผัก นั่นนะ
มีสี่ใบบ่
ผักใบมังลักกับต้นหอมมันนะเอามาอีก
ผักอีตู่
อืมผักอีตูนั่นแหละ
อืม
ผักอีตู
อีตู่อีแตนหรือแมงลักคนไทยกลางเขาเอิ้นกันติ
ใบแมงลัก
หรืออีตู่ อีสานวรรณคำนั่นเองบ่
พอแล้วมีแต่ขี้เหงื่อละ
เอ้าหมดแล้วบ่ หมดแล้วหมดแล้วไปทุกคน
ทัพพีมา
ไปหาเบิ่งอีตู่อีแตนกัน
ทัพพีมาคนก่อนสิจ๊ะ ทัพพีมาคารนมันก้อน
ทัพพีตีโยนี่บ่
ไม่รู้ตีโยหรือตีอะไรแล้ว
อืม ทัพพีตี เหนียวบ่อืม แซ่บๆเลยทุกคนขอลนขอลนไป อุ้ย แล้วยังไงต่อนะอีไออีตู่บ่
เอาอีตูมาใส่
ตอนที่สอง สาม สี่
นี่แหละเขาเรียกหั่นตอน
เหรอห้า
ถ้าใส่ลาบเขาจะเรียกหั่น
หกเจ็ดตอนบ่
หั่นฝอย
อันนี้ต้องไงอันนี้รูดเอาใส่แต่ใบตะกั้นเลยบ่อันนี้ฮะ
เอาแต่ใบมันตัวเอาดอกมันก็เอานะรูดไปเลย
บ่
เอาต้นมันไปไว้ปลูกกันนะ
ขึ้นอยู่บ่ ทั้งสี่บ่ นี่บ่ ของจริงของแท้นี่บ่
ของแท้นี่ละของแท้
อืม ทุกคนทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะกินข้าวยัง มาได้วันนี้ฝีมือ
ฝีมือ
พ่อบ้าน สร้าง พ่อครัว
ทำเสร็จก็ไปกินเลยนะนี่นะ
จำเป็น ชั่วคราวใช่ทำกินทุกคนมาเลยทุกคน หมดแล้วใช่ไหมนี่ ทุกคนก็ยังไง
นี่มันแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว
เอาลงเอาขึ้นเลยบ่หรือว่ายังไงต่อ
พอลงแล้วก็เอาขึ้นเลย
อย่างนี้บ่เอาเอาขึ้นเลยบ่
สุกแล้ว เออเอาขึ้นเลย
หืมใช่เหรอ
ก็ได้ ขึ้นเลยแล้วค่อยมาคนก็ได้คนก่อนก็ได้แล้วแต่
บอก อย่างนี้เหรอ
จะไปตั้งโต๊ะ
ไอ้ปรุงอะไรหมดแล้วบ่
มาไปตั้งโต๊ะทีนี้
น้ำปลาปลาแดกชุดดีอะไรคนครบหมดแล้วบ่ อ๋อทุกคนกับข้าวเย็นเรามาแล้วมาแล้ว
นี่มาแล้ว
อันนี้คืออะไรเจ๊ะ
นี่ไงแกง แมงละงำแมงหน้างำแมงเหนียว
เงี้ยว เงี้ยว อันนี้คืออะไรเจ๊ะมีแต่สลาม
อันนี้หมกเขียดน้อยไง
โอ้ หมกเขียดน้อยจนาอืมทุกคนมานี่มานะ
นั่งกินกัน
อืม นี่ล่ะ คืออย่างว่านี่ คือของจริงคือของแท้บ่
กินกันค่ะ
เป็นนกเขาคือนกเรานี่บ่โอ้ มีฮอตเหม็นน้อยเหม็นแค่ นี่ กงใหม่ดิ นี่
มาค่ะมากินข้าวกันนะทีนี้ทุกคน